เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์นะ เรามาติดอาวุธทางปัญญา นะปราบความชั่วร้าย สร้างความดีงาม เพื่อประโยชน์สุขของทุกชีวิตนะ เรามาอยู่กันที่นี่ก็ นะจะมีเขาเรียกว่าถ้าภาษาธรรมะเรียกว่าผัสสะนะเหตุการณ์ต่างๆที่มากระทบ นะให้เราได้อ่านใจ ว่าเรายังเบิกบานได้ไหม นะก็จะมีเสียงรถแป้นแป้นแป้นนู่นนี่ <laughs> สลับกันเป็นระยะระยะ <laughs> พวกอะไรนะพวกจุดเดือดต่ำก็จะขึ้นอย่างรวดเร็วนะเดือดอย่างรวดเร็ว <laughs> ก็ต้องพัฒนาจุดเดือดให้มันสูงหน่อยอย่าให้มันจุดเดือดต่ำนัก <laughs> แหม เสียงแต่ปั้นหน่อยเดียวนี่ก็แหม นะ <laughs> ขึ้นละ <laughs> มันเป็นความทุกข์นะ <laughs> ถ้าเรา จุดเดือดต่ำเนี่ยมันแปลว่ามันทุกข์เร็ว เราก็ไม่ต้องเป็นคนทุกข์เร็วหรอกเป็นคนทุกข์ช้าๆหน่อย อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย โอ้ยใครเอาจอเราไปทำอะไรยังไงเนี่ยให้กดตรงไหนเนี่ย จอเราเพี้ยนซะละ มันมีอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรเข้ามาบังแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะกดปุ่มไหนเดี๋ยวกดไปแล้วเป็นเรื่องเลยนะฮะเนี่ยมันมีอย่างเงี้ยฮะเอาปุ่มไหนลูกฮะ เนี่ย อ้าวไปเลยทีนี้อ้าว ได้แล้วใช่ไหม <laughs> อ้าวมาแล้วปุ่มมาแล้ว อ้าวเรียบร้อยวิบากเบาบางก็เรียบร้อย จริงๆถ้าเราเข้าใจเสียงรถนี่นะถ้าเราเข้าใจความจริงเนี่ยบางครั้งเขาก็มีเหตุปัจจัยเรียบร้อยดีก็เรียบร้อยดีแต่บางครั้งก็มีเสียงปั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 งนะเสียงรถเสียงอะไรบางทีก็เหมือนรบกวนนะเหมือนรบกวนบ้างนี่เป็นต้นนะ จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่า คนมีปัญญาแม้ตกทุกข์ก็ยังหาสุขพบ แม้ตกทุกข์จากการรบกวนของเขากวนหูกวนใจ <laughs> เราก็หาสุขพบนะ ก็ถือว่าใช้เวรใช้กรรมกันแล้วกัน <laughs> ใช่ไหมรับเท่าไหร่วิบากร้ายก็หมดเท่านั้นใช่ไหมไอ้เรื่องน่ารำคาญในเรื่อง มันไม่น่าประทับใจอ่ะไอ้เรื่องน่ารำคาญเนี่ยนะ รับเท่าไหร่มันก็หมดเท่านั้นแหละนะเป็นวิบากที่ต้องรับเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้น จริงๆนี่เราได้รับน้อยกว่าที่เราทำมาด้วยนะเพราะว่าเราได้รับขณะที่เรากำลังทำดี เราได้รับขณะที่เราทำดีแสดงว่าดีที่เราทำดันออกไป ดีที่เราทำดันออกไป มันเบากว่าที่ทำมา ถ้าไม่มีดีดันออกหนักกว่านั้น <laughs> หนักกว่านั้นอีกแปลว่ามันเบากว่าที่เราทำมารับแล้วก็หมดด้วย หมดแล้วจะไม่มาทำร้ายเราอีกนะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะงั้น เราก็สบายใจได้นะไม่ต้องไปกังวลอะไรนะแต่ถ้าเราไปโมโหไปไม่ชอบใจไม่พอใจนี่นะหนึ่งใจก็เป็นทุกข์ นะพระพุทธเจ้าบอกใจที่เป็นทุกข์นี่จะสร้างวิบากร้ายใหม่ ก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราไม่เต็มใจที่จะรับวิบากร้าย วิบากร้ายนั้นมันก็จะ มันไม่หมดเพราะเราเพิ่มใหม่ไง ไปเพิ่มความชิงชังรังเกียจเนี่ยนะ มันเพิ่มวิบากร้ายใหม่นะไอ้เก่ารับมันก็หมดไปอยู่แต่ว่าใหม่เราก็เพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อย นะมันจะดึงสิ่งร้ายมาใส่เรานะ ถ้าเราไปชิงชังรังเกียจเนี่ย นอกจากทุกข์ใจ เกิดขึ้นแล้วเราไม่ชอบใจไม่พอใจมันไม่เบิกบานแล้วเนี่ยมันจะดึงวิบากร้ายอื่นมาเพิ่มอีกนะ เนี่ย อาจารย์จะบอกความลับให้อันหนึ่งความสว่างก็ได้เอา <laughs> ถ้าเราอยากให้เจอเรื่องเราอยากเจอเรื่องร้ายใดๆ ถ้าเราอยากเจอเรื่องร้ายใดๆให้เราชังเรื่องนั้นน่ะมากๆให้เราชังเกลียดกลัวมากๆแล้วมันจะดึงมาใส่เรื่อยเลยนะ ไม่เชื่อเนี่ยสมมติเนี่ยนะ เราอยากเจอเรื่องร้ายเขาบีบแต่เป็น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 เราลำบากหูเราเนี่ยนะ ให้เราชังไปเรื่อยๆชังเกลียดกลัวไปเรื่อยๆนะทำความชังเยอะๆเยอะๆเดี๋ยวก็ดึงมาใส่ใหม่ เดี๋ยวก็ดึงมาอีกแหละเดี๋ยวดึงมาอีกแหละไปอย่างนั้นนะ มันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นวิบากร้ายพวกนี้เนี่ย ไม่เชื่อเคยไหมเราชังอะไรยิ่งชังยิ่งเจอเหรอเคยไหม อย่างนั้นอ่ะยิ่งชังยิ่งเจอยิ่งชังยิ่งเจอยิ่งไม่อยากเจอเป็นไงยิ่งเจอ <laughs> เคยไหม นั่นน่ะมันเป็นวิบากนะแต่พอเราวางใจได้นะ มันจะเจอน้อยลงวางใจได้คือเอ้าเจอก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมนะรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นกล้าเจอกล้าได้เจอมันเลยเอ้ารับเท่าไหร่หมดเท่านั้นมันจะเบาลงบางทีไม่มาเลยบางทีก็มาแต่มาเบาลงนะแล้วก็มาน้อยกว่าเดิมด้วย นะแล้วในที่สุดมันก็จะหายไปเนี่ยต้องทำใจแบบนี้อันนี้เป็นความลึกซึ้งนะในใจแล้วเราก็ไม่ต้องไปอยากได้สุขเลว นะที่ ไม่ว่ามันจะดังหรือไม่ดังอ่ะเสียงแต่มันจะดังกวนหูหรือไม่กวนหูน่ะเราไม่ต้องไปอยากได้สุขสมใจอยากไม่ว่ามันจะกวนหูหรือไม่กวนหูเราไม่ว่าทั้งสองด้าน เราจะไม่มีทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยาก และทุกข์สืบเนื่องมันไม่มี มันไม่มีความทุกข์ใจไม่ชอบใจไม่พอใจไม่สบายใจมันก็ไม่มีเลย นะไม่มีเลยแล้วก็สบายใจไร้กังวลแล้วมันก็ไม่มีทุกข์สืบเนื่องด้วย นะ แล้วเราก็จะเอาประโยชน์ในทุกเรื่องได้ทีนี้เราก็เอาประโยชน์ได้เลยนะว่า มันสงบดีมันไม่มีเสียงดังรบกวนมันก็ดี นะเป็นกุศลให้อาศัยแต่ถ้ามันเป็นไงมันมีโอ้โหอะไรกวนๆมันก็ดีนะเป็นวิบากร้ายให้ชดใช้รับเท่าไหร่หมดเท่านั้น <laughs> หมดเท่าไหร่ก็เป็นประโยชน์ต่อเราเท่านั้นเท่านั้นเห็นไหม เราก็จะมีความสุขได้ทุกสถานการณ์ เนี่ยพระพุทธเจ้าจึงตรัส ในพระไตรปิฎกที่27ข้อที่ 2444 ว่าคนมีปัญญาแม้ตกทุกข์ก็ยังหาสุขพบ แล้วคนมีปัญญาเนี่ยนะท่านตรัสว่ายินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง คนมีปัญญาสามารถยินดีได้หมดสามารถเอาความสุขได้หมดเอาประโยชน์ได้หมด แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ช่วยแก้ไขถ้าเราช่วยแก้ไขได้สมมุติคนทำเสียงดังถ้าเราสามารถพูดคุยกันได้ที่จะให้เบาลงสมมุติเสียงดังรบกวนนะ แล้วถ้าเรามีช่องทางที่จะลดเสียงดังนั้นลงได้เราก็ทำใช่ไหมมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำแต่ถ้ามันไม่มีช่องทางล่ะไม่มีช่องทางที่จะทำเราก็ไม่ต้องทำ นะอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยมีช่องทางทำก็ทำไม่มีช่องทางทำก็ไม่ทำ มันก็อยู่เท่านี้ชีวิตนะ ถ้าเราเข้าใจชีวิตเราก็จะมีความสุขในทุกเวลาได้นะฝึกที่จะสร้างความสุขในชีวิตแบบโลกุตระแบบอริยธรรม พระเจ้าบอกว่าถ้าทำแบบนี้เราก็จะมีความสุขและมีแต่ความเจริญขึ้นในชีวิตจะมีแต่วิบากดีเพิ่มขึ้นจะไม่มีวิบากร้าย และไอ้คนชั่วทำชั่วในสังคมถ้ามากระทบคนที่มีอริยธรรมแบบนี้นะจะบาปหนักท่านว่างั้นนะคนชั่วก็บาปหนักพ่ายแพ้หนักไปเลยนะเพราะงั้นเขาจะบาปหนักพ่ายแพ้หนัก นะ และในที่สุดเขาทุกข์เกินทนเขาก็จะเอาแบบอย่างที่ดีของเราไปใช้นะแล้วสุดท้ายเขาจะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ในที่สุดเหมือนกันทั้งเขาบาปหนักแล้วสุดท้ายเราก็ได้ช่วยเขานั่นแหละ นะเพราะเราได้ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเห็นไหมมาอีกแล้วเห็นไหม <laughs> อ้าวแล้ว เห็นไหม เห็นไหมล่ะนะเขาก็มาเป็นระยะระยะมันไม่เคยหมดไปจากโลกหรอกเดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็ ดังเดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็วุ่นวายมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเรา ชินแล้วเนาะดีนะ พระยัสสะก็ยัสสกุลบุตรก็เจอเรื่องวุ่นวายนั่นแหละต้องเป็นลูกคนรวยนะโอ้เจอเรื่องวุ่นวายเดี๋ยวก็ได้ดั่งใจเดี๋ยวก็ไม่ได้ดั่งใจมันไม่ใช่ว่ารวยแล้วจะได้ดั่งใจไปตลอดนะบางทีมันก็ไม่ได้ดั่งใจเรื่องนั้นเรื่องนี้นะโอ้แก้ก็ไม่ได้บางทีก็ปวดหัวเดินบ่นไป โอ้ยที่นี่ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะ พระพุทธเจ้าได้ยินเสียงบ่นเข้าก็ตรัสว่าที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวาย ยสากุลบุตรได้ฟังก็โหหูผึงเข้าไปฟังเลยเข้าไปฟังคำสอนพระพุทธเจ้าว่าทำยังไงถึงไม่ขัดข้องไม่วุ่นวายนะนี่แหละพระพุทธเจ้าก็สอนแบบนี้แหละกำจัดสุขเลวทุกเลว นะไม่ว่ามันจะมีความวุ่นวายหรือไม่วุ่นวายเราก็ไม่ต้องไปอยากได้สุขสมใจอยากมันก็จะไม่มีทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยากและทุกข์สืบเนื่อง เมื่อไม่มีทุกข์มันก็เป็นวิบากดีที่ดีที่สุดที่จะดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป เราก็จะผ่องใสสุขสบายใจไร้กังวล ไม่ว่ามันจะวุ่นวายหรือไม่วุ่นวายมันทำให้ใจเราวุ่นวายไม่ได้ มันไม่ทำให้ใจเราวุ่นวายเรามีแต่ผ่องใสสุขสบายใจไร้กังวลถ้าเรามีปัญญานะแล้วเราเอาประโยชน์ได้หมดนะอ้าวไม่วุ่นวายก็ดีมันก็สงบดีสบายดีนะก็เป็นกุศลดีวุ่นวายก็ดีนะมันก็เป็นวิบากลายจงชดใช้ก็รับเท่าไหร่หมดเท่านั้น <laughs> ก็สบาย เราก็สบายก็ไม่จะทุกข์อะไรที่เหลือเราแก้ได้ไหมแก้ได้เราก็แก้แก้ไม่ได้เราก็ไม่แก้ก็มีเท่านี้นะก็สบายสบายนะชีวิต เนี่ยเรียนรู้ ธรรมะกับสถานการณ์จริงๆนี่แหละแล้วปฏิบัติจริงๆ นะเราทำถูกมันจะไม่ทุกข์ คิดถูกปุ๊บหายทุกข์ปั๊บ คิดผิดปุ๊บเป็นไงทุกข์ปั๊บ <laughs> ของพระพุทธเจ้าพิสูจน์ได้อย่างนี้เลยนะเอาจริงๆของท่านพิสูจน์ได้ทุกวินาทีเลยคิดถูกปุ๊บหายทุกข์ปั๊บเห็นไหมพิสูจน์ได้ทันทีเลยคิดผิดปุ๊บเป็นไงทุกข์ปั๊บเลยเหมือนกัน <laughs> ทุกข์กับไม่ทุกข์อะไรดีกว่า ไม่ทุกข์ดีกว่าไม่ทุกข์ดีกว่า เราทำใจไม่ทุกข์ได้สุขสบายใจไร้กังวลดีกว่านะแล้วเราก็ทำสิ่งที่ดีของเราไป เท่าที่เราทำได้เราทำแบบนี้แหละนะจิตเราก็จะเป็นสุขที่สุดและจะไม่มีวิบากร้ายจะมีแต่วิบากดี มีแต่ผลดีที่เกิดขึ้นอย่างมากด้วย นะ และที่สำคัญอย่างที่นำเรียนพี่น้องเนี่ยนะคนที่ทำไม่ดีในบ้านในเมืองก็กระทบเราด้วยสิเพราะเราก็อยู่ในบ้านในเมืองคนทำไม่ดีกระทบกับผู้ที่มีธรรมะแบบนี้มีโลกุตระอริยธรรมแบบนี้ก็จะมีวิบากร้ายที่หนักเขาจะพ่ายแพ้ไปหนักในที่สุดพ่ายแพ้ไปเร็วด้วยพ่ายแพ้ไปเร็วพ่ายแพ้ไปหนักนะยัง พ่ายแพ้ไปเร็วไปหนักและถึงที่สุดก็ทุกแสนสาหัสใช้วิบากเบาบางเขาจะเอาตัวอย่างที่ดีที่เราทำให้ดูนั้นไปใช้ได้และสุดท้ายเขาจะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ ไม่เร็วก็ช้า ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าหรือไม่ก็ชาติอื่นๆสืบไป <laughs> เอาอย่างระบอบทักษิณเนี่ยพี่น้องว่าเนี่ย โอ้โหเขากลับมารอบนี้นี่นะอ้าวนะทีมคปท.สปปส.กองทัพธรรมรวมพลังแผ่นดินก็อ้าวมาร่วมกันสู้ รวม2 ปีมาเนี้ยอ้าว2 ปี พี่น้องว่า2 ปีเนี่ย ถือว่าเร็วไหมในการปราบเขาได้ภายใน2 ปีถือว่าเร็วไหม เร็วนะอาจารย์ว่าใช่ไหม เร็วนะอาจารย์ยังกล่าวว่าคงจะประมาณ100 ปีรอบนี้นะ <laughs> คงจะประมาณ100 ปีคิดอย่างนั้นนะ โอ้100 ปีก็สู้วะว่างั้นนะ100 ปีก็สู้เอ้าใครไม่อยู่ก็ ฝืนอยู่ไปก่อน <laughs> อยู่ไม่ได้ก็เปลี่ยนร่างมาสู้ใหม่ไง <laughs> เปลี่ยนร่างมาสู้ใหม่อีกไง โอ้ปรากฏว่าถึง100 ปีไหมไม่ถึงอ่ะ2 ปีใช่ไหมโอ้โห2 ปีก็เห็นรูปธรรมที่ชัดเจน2 ปีเห็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะใช่ไหมถึงความพ่ายแพ้ของระบอบทักษิณน่ะ ของชัยชนะของคนดี รอบนี้เราสู้อย่างมีโลกุตระอริยธรรมมากขึ้นนะมีการหยุดชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส ด้วยโลกุตระอริยธรรมเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นรอบนี้สงบมากกว่าทุกรอบ ใช่ไหม สงบมากกว่าทุกรอบได้เปิดเผยความจริงมากกว่าทุกรอบเลยใช่ไหมโอ้โหได้ฟังทั้งธรรมะได้ฟังทั้งความจริงเหลี่ยมนั้นมุมนี้ในบ้านในเมืองใช่ไหม โอ้รอบนี้เนี่ยได้ฟังธรรมเยอะกว่าทุกรอบเลยใช่ไหมโอ้โหได้ฟังเยอะมากกันนะรอบนี้นะก็ทำให้ใจเราสงบได้เร็วใช่ไหมถ้าเป็นแต่ก่อนโหเดือดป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 ด อดไม่ได้ปีนทำเนียบเลย ใช่ไหมแล้วเป็นไงโอ้โหคดีเพียบ ปีนทำเนียบเลยโอ้แล้วก็คดีเยอะแยะไปหมด มันไม่ได้ชนะด้วยคดีนะจะบอกให้ชนะด้วยปัญญาใช่ไหมชนะด้วยปัญญาชนะด้วยความจริงชนะด้วยความดีเห็นไหมล่ะรอบนี้ไม่ได้ปีนทำเนียบเลยใช่ไหมแต่ชนะไหมชนะนี่ชนะมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปเป็นลำดับเห็นไหม ถ้าเราแม่นประเด็นเรามีประสบการณ์ไงใช่ไหม <laughs> ป้าอยากปีน ก็ทำหนังสือขอไปสินะขอไปว่าขอปีนสักหน่อย <laughs> ถ้าทำหนังสือแล้วเขาอนุญาตก็ปีนได้ <laughs> แต่ถ้าเขาไม่อนุญาตโอ้อย่าไปเสียเวลาเลย <laughs> เราเอากำลังเรามาชนะข้าศึกดีกว่า นะเป้าหมายเราไม่ใช่ปีนทำเนียบเป้าหมายเราคือชนะข้าศึกใช่ไหม ต้องแม่นๆสินะเราชนะข้าศึกนะชนะคนเลวให้คนเลวพ่ายแพ้ ให้คนเลวพ่ายแพ้ให้คนดีชนะ นะใช้ปัญญานะใช้ปัญญาใช้ความจริงนะใช้ความดีของเรานี่แหละชนะได้แล้วก็ชนะมาเป็นลำดับนี่ถ้าใครฟังข่าวนะ ฟังข่าวนะเมื่อวานนี้วันนี้นี่โหทุกช่องออกเหมือนกันหมดเลยนะ ข่าวที่ปปช.เนี่ย นะปปช.ดำเนินคดีเกี่ยวกับ คนไม่ดีนี่แหละมีทั้งเกี่ยวกับคุณทักษิณและคนที่เกี่ยวข้องในตอนนี้นะโอ้โหมาแถลงข่าวว่าจะทำเหลี่ยมนั้นมุมนี้แง่นั้นเชิงนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบอ่ะ มีการดำเนินการอ่ะตั้งองค์คณะไต่สวนเยอะแยะเหลี่ยมนั้นมุมนี้ถ้าใครฟังข่าวนะเยอะ นะโหมาแถลงเหลี่ยมนั้นมุมนี้แม้แต่ขององค์อิงนี่คลิปหลุดนี่ก็ น่ามีการไต่สวนนะตั้งองค์คณะไต่สวนคลิปอัปยศเนี่ยหรือเรื่องมา144การใช้เงินผิดประเภทเนี่ยผิดกฎหมายนะ ผิดประเภทนะก็เนี่ยตั้งองค์คณะไต่สวนกันทั้งนั้นเลยตอนนี้มีคณะกรรมการของปปสทเนี่ยไต่สวนประเด็นนั้นประเด็นนี้นะตอนนี้เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลยนะ เหลี่ยมนั้นมุมนี้นี่เราจะเห็นว่าวิบากร้ายของคนที่ทำไม่ดีนั้นกำลังไล่ล่าเขาอย่างหนักเลยนะตอนนี้กำลังพุ่งพุ่งพุ่งเข้าไปเลย เหตุก็เพราะว่าหนึ่งเป็นวิบากร้ายของเขาส่วนที่เขาลงมือทำแต่อีกอันหนึ่งก็คือมันมากระทบกับพลังความดีของคนดีทุกภาคส่วน ความเลวความร้ายที่เขาทำมันมากระทบกับพลังความดีของคนดีทุกภาคส่วน เพราะคนดีก็เพิ่มโลกุตระอริยธรรมไปเท่าที่จะทำได้หยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส ด้วยโลกุตระอริยธรรมไปเป็นลำดับมาช่วยกัน นะรวมพลังกันติคมประนามประจานเปิดโปงความชั่วของคนชั่วแล้วก็ ลงโทษทางสังคมทางกฎหมายก็เดินหน้าไปเรื่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆนี่คือการทำดีของคนดี รวมทั้งส่งเสริมความดีในแง่เชิงต่างๆแล้วเราก็นะไปเติมพลังความดี นะให้กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งไปเตือนในพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่ถูกต้องของหน่วยงานต่างๆทั้งไปส่งเสริมนะพฤติกรรมที่ดีที่ถูกต้องของหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบในเรื่องนั้นเรื่องนั้นนะก็ดำเนินการกันไปเนี่ยมันมีผล พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกการกระทำมีผล ทีนี้พอพลังความดีของคนดีไปสังเคราะห์ร่วมกับพลังความชั่วของคนชั่วเนี่ยพลังความชั่วของคนชั่วทำมากระทบพลังความดีของคนดีแบบนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันจะเป็นพลังวิบากร้ายที่แรงเป็นทวีคูณ คือถ้าเขาทำชั่วธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปกระทบทั่วๆไปที่ไม่ได้มีพลังความดีมาช่วยปราบช่วยต้านช่วยปราบนี่นะ มันก็เป็นโทษเหมือนกันแหละแต่มันจะช้า แล้วก็จะไม่รุนแรงมากแต่ถ้ามีพลังความดีของคนดีนี่มาช่วยต้านช่วยปราบ ที่ถูกตรงตามพระพุทธเจ้าตรัสนั้นพลังวิบากร้ายของเขานั้นมันจะร้ายเป็นทวีคูณเลย มันจะร้ายเป็นทวีคูณแล้วทำให้เขาพ่ายแพ้ได้เร็ว เขาจะพ่ายแพ้ได้เร็วที่สุด นะแล้วก็ถึงที่สุดเขาก็จะกลับใจเขาจะได้ตัวอย่างที่ดี นะไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าหรือชาติอื่นๆสืบไป นะเขาจะกลับใจเขาจะได้ตัวอย่างที่ดีแล้วเอาไปแก้ไขตัวเองในที่สุด นะทั้งหมดมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละ เขาพ่ายแพ้เร็วคนชั่วพ่ายแพ้เร็วเป็นประโยชน์ไหมก็เป็นประโยชน์ใช่ไหมบ้านเมืองก็ไม่เดือดร้อนใช่ไหม บ้านเมืองก็ไม่ต้องเดือดร้อนจากคนชั่ว อย่างนี้เป็นต้นเขาพ่ายแพ้เร็วมันก็ไม่ต้องเดือดร้อนจากคนชั่วคนชั่วเองก็ไม่ต้องมีวิบากร้ายที่เพิ่มขึ้นเพราะเขาทำเพิ่มไม่ได้ไงเขาแพ้แล้วเขาก็ทำเพิ่มไม่ได้ไงเขาก็ไม่ต้องมีบาปเพิ่มขึ้น เพราะไอ้บาปที่ทำมามันก็หนักอยู่แล้วไอ้เพิ่มเข้าไปอีกมันก็แย่เข้าไปอีกสินะอันนี้มันก็ทำให้เขาไม่ต้องเพิ่มบาปเข้าไปอีกไปกันช่วยเขาถึงที่สุดแล้วเขาก็